คนเดิมสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผมมื้อนี้อัดก็ได้มาฮอดมาถึงบ้านของแม่เพชรเงินล้านที่มาตามแนวทางของแม่เพชรเงินล้านกันต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมก็มาเบิ่งหลักฐานเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มาเบิ่งหลักฐานของเก่าของแม่เพชร เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ03เป็นตัวกลับ03เป็นตัวกลับแต่72เข้าตรงๆแล้วก็ตัวเพิ่นขีดแดงพร้อมเนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นให้กันล่างส่วนเลขวิ่งบนก็เพิ่นก็ให้วิ่ง7กับ3ก็มา7กับเขาตัวเน้น ส่วนล่างเพิ่นก็ให้7กับ0ก็มา0เนาะครับท่านผู้ชมเลขวิ่งเลขรูดเข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าทั้งบนทั้งล่าง ส่วนจับคู่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือหลักฐานของเก่าก็มาเบิ่งส่วนเลข3ตัวเป็น327เนาะพี่น้องเนาะเอาเข้าไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางของแม่เพชรเงินล้านน้ำกันครับผมเพิ่นสิไปดำหน้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นสิไปดำหน้า มาหมู่บ้านนี่ก็มาบ่พอ
ตัดแบบคัดของออกบ่หลาย ฟันส่งไว้เลยกันดอกคือเก่าเลย แต่ว่าบ่ได้บอก873ดอก เพราะว่ามันออกมาแบบนี้เขาจะเฮ็ดแบบนี้ พ่อเพชรหมันบ่จ้ะ
เอา ห่วยหมานจังได๋
นั่นเด้นั่นเด้นั่นหมู่เจ้าก็เห็น
เลขตัวเก่าไผสิซื้อ
นี่ล่ะข่อยเอาไปถ้าว่าข่อยคัดของหน่อยกว่านี้พ่อเพชร
บ่คงสุดท้ายบ่ได้มา
ข่อยคัด
โค้งสุดท้ายบ่ได้มา
นี่โค้งสุดท้ายนี่
เอาตะตองวดก็เอียแล้วล่ะนี่
หา
นี่โค้งสุดท้ายข่อยไทยพระเจ้าบางแน่นี่ข่อยคัดเอาของหน่อยๆไหมข่อยส่งไป
<laughs> อ๋อ โอ้ 7 7
FC ข่อยเขาเจ้าก็ถึกบนล่างไหม
โอ้72ก็เข้าตรงๆเอาอยู่นี่ก็เข้าตรงคือกันนี่
แต่ว่า เขาตรงเพราะว่ามันเป็นเลขสูตรของล่างเด้นี่เพราะเลขสูตรล่างเด้นี่บ่เป็นสูตรบนเด้ตามสูตรนั่น
บ่เลขสูตร
นี่ท่านผู้ชมนี่ตอนนี้มันไปออกธกสหรืออย่างกับ03นี่
แม่น
ธกส28กับ
แม่นธกส
03 เลขสี่ตัวเขามัด
เอ้ยบ่แม่นธกสที่ออมสินบ่แม่นบ่
ออมสิน
ออมสิน03ธกส28 03มันนึงได
ค่ะ
ธกสบ่รู้จัก
28 กับ 03โอ้ยอันนึง00อันนึง00กับอันอีหยัง
ธกสบ่ ต่อออมสินมันออกนี่
ออมสินออก03 30กับ28
ออก กับ28
บาทธกสออก00เห็นอยู่บาทที่โทษแล้ว0 0 0ก็มีแต่ว่าเขาบ่ได้เอาเฮ็ดใส่แต่ว่าสูตรมันมี นี่เลขที่สามตัวเฮ็ดไว้ นี่เลขสามตัวงวดก่อนเฮ็ดไว้นี่ มันหลายตัว
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
แต่ว่างวดนี้ก็หลายตัวอยู่แต่เฮาคัดกรองออกเป็น63ตัวเดียว นี่สูตรล่าง
63 ตัวเดียว
63ล่างตัวเดียว
ซื้อเป็นชุดปานใดก็ยังกระจายอยู่ทั่วที
นี่แหละฟันไปจังสี่แหละนี่คัดกรองออกแล้วนี่ฟันออกตัวถือเลย 985
โอ้โอ้คัดแล้ว
นี่นี่ สูตรนี่แห้งเก๋ง่ายนี่ง่ายที่สุดในโลกเลยนี่ค่ะมันออกแบบนี่นี่มันจะออกเลย872นี่เลขข่อยนั่นข่อยหูจักแล้วเพราะว่าสูตรมันมากเก้าท้ายย่ำใดมัน7หลัก10ตลอด7หลัก10ที่แรกออก71
อ๋อ
ค่ะ
99ที่แรกข่อยฟันไป217เนาะพอเพชรเนาะ
ครับ
217มันออก 71รอบ 2ก็ฟันไป099
ออก 71
099แต่มันออกอัน109
109นั่นแม่น
ว่ามันออก019ข่อยฟันไป0ข่อยฟันไป099เลขล่าง65แต่ว่าเลขมันออก019เลขล่าง65นี่เดี๋ยวก็ข่อยฟันไป ข่อยฟันไปนี่ข่อยฟันไป099นี่09965ก็ปล่อยไปเลยเรียกมันออก019เรียกล่าง65นี่ บาดนี้คันออกคือเก่านี่คันออก09 19ปั๊บข่อยก็เฮ็ดไปได้983คันออกคือ019มันสิออก9 9 903เรียกล่าง99ถือเป๊ะ เขาเป๊ะเลยข่อยอยากให้มันคือกันข่อยอยากฟันตัวถือเดี๋ยวข่อยอยากฟันตัวถือนี่คนนี้
อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข่อยเฮ็ดไปแบบ มันแบบ872 แบบนี้ก็985นี่ถ้าเหมือนเดิมนี่ข่อยฟันไปเลยนี่เลขล่าง30ก็งอขึ้นมานี่
มาแล้ว
ตามข่อยคำนวณเด้อ
ป้าดตัวนี้นำสามงวดแล้วนี่
ข่อยบ่รู้เพราะว่านี่เลยนะพ่อเพชร
<laughs> นี่จะมาเตะดากบ่
นี่เลขของข่อยมันเป็นมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเลขชุด
ครับ
นี่ข่อยเฮ็ดได้นี่ข่อยเฮ็ดออกมานี่เลขเอาเลข09ตั้งปุ๊บมันจะเป็น218
อืม
327มันก็ออก872ว่ามานี่เลขล่าง30ว่างอมานี่มันก็ข่อยก็เฮ็ดไว้จังซี่สิออกตัวใดก็สร้างแต่ว่าพูดถึงว่าแต่ว่าข่อยก็บ่ได้เฮ็ด8ข่อยบ่ได้เก่งได้872หรอกแต่ว่าข่อยเก่งไว้อยู่แล้วนะเลขศูนย์ข่อยก็เก่งไว้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้ามันพอมันออกปั๊บเขาก็จับใส่กันเลยนี่เลขสูตรนี่มันจะออกก็ได้กระซังนี่
โอ้มัก
มันง่ายนี่
ถึก
985นี่985เลขล่าง63นี่
ถือคิงแล้ว
นี่เท่านี้ละข่อยฟันเลย ข่อยอยากให้มันคือ903เลขล่าง99ที่ข่อยฟันไปน่ะนะนี่ละ
ครับ เอาให้แม่เพิ่นเขียนให้คือเก่า
นี่ละให้มันเป็น
อันนี้ให้แม่
เอาลายมือแม่ให้เก่า
มันจะงามเนาะ
ก็ยังงาม
อยู่ค่ะงาม
เอาแล้วคุ
แม่น
ลายมือแม่งามเนาะ
แม่นบ่เอา
ยเถอะเนาะ
อืม
ข่อยลืมตัวนี้ข่อย
ขี้เขียนเอาก็สิว่าของปลอมอีก
แล้วพ่อเพชรข่อยลืมมาข่อยว่าสิว่าท้ายศูนย์ข่อยลืมบัดข่อยมานั่งข่อยว่าสิโทรไปบอกเจ้าอยู่โอ้กระสร้างหรอกว่าล่างนี่มันจะมีแต่ท้ายศูนย์เด้
ครับ
ข่อยจัดออกมาแล้วแนวคนนั้นนี่มันจะมีแต่ท้ายศูนย์นี่
อืม ค่ายโอ
ท้ายศูนย์เลยนี่เลขล่างอย่างเดียวนี่ที่ข่อยเฮ็ดออกมานี่
้ ครับศูนย์อยู่หลักศูนย์หลักหน่วยโอ้ยเนาะ
มันจะมี 72 70 10 0 0เลขอัน03นี่ข่อยบ่ได้เก่งได้30เด้ ข่อยบ่ได้เก่งได้30เด้ข่อยเก่งได้03เด็ด03ล่างแต่มันออก30นี่ อันนี้30นี่มันเป็นสูตรของมันนี่เขาก็มาเฮ็ดมันออกแบบนี้เขาก็เฮ็ดแบบนี้ สูตรของมันน่ะเลข003ล่างง่ายง่าย คือเลขออก71เอา6ลบมันได้65ล่างเลขก็สิออก65อันนี้ 09เอา6ลบมันก็สิออก03แต่มันบ่ออกมันออก30 มันเฮาก็นำนี่มันจะบางวดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันง่ายแต่ว่าเลขว่าโอ้ยมาง่ายเดี๋ยวว่าซั่น
เอาแม่ลุยเลยบาดนี้ บ่แม่นหยังดอกบ่อันบ่ได้เขียวนี่ว่าสิไปดำนาแหม
โอ้ยเกี่ยวบ่เกี่ยวก็ยังกี่คาดเดี๋ยวอะไร
สิไปดำนาเลยแหละมื้อวานนี่ก็มา
ข่อยบ่ได้ไปดำนาข่อยไปเฮ็ดแนวกินซอยอ้ายข่อยพอลุงรวยเพิ่นสิซ้ำนะจ้าจ้า
โอ้โอ้ยก็ไปซ้ำดำนาก็เฮ็ด ซ้ำดำนาคือเก่าล่ะคันสิดำหมดซุคนผู้ใดเฮ็ดกับข้าว
รอบสิมาขอค่าสมุดปากกาเด้อ
ครับ
เลขถือมาให้แนมปากกาแฮงแพง
ค่ะ
<laughs>
ค่าใส่สมองบ่ได้อยู่ได้นอนเด้นี่เอาว่างานก็ถือเลขหุ้น1,000แล้ว
อืม
เลขหุ้นก็ยังเก่งได้คักตัวเพชร 552เลขออกมา552
โอ้ โอ้
ว่า
โอ้ยบ่เป็น
อุ้ยคักคักคักว่ะ ถือเสยมันออกง่ายตัว
โอ้มือเปลี่ยนเด้อจับไก่เลย
ใส่เราค่อยเก่งไว้ใส่
ว่าจะเปลี่ยน
เอาสูตรสามตัวไปนำเนาะเลี้ยงได้ใส่
ครับ
นี่
ห้วยเอาแล้วสามตัวมักอยู่
สามตัวสุดสามตัวมันบ่ทันหนีจักเที่ย
มักอยู่
ค่ะ
ให้มันออกจากสูตรนี่ก่อนจังสิเซาเฮ็ดคือเดียวนี่สูตรสามตัวมันเข้าดีตลอด
ค่ะ
มันหนีบ่ได้
ค่ะ
ถ้าฮู้จักว่าเลขสิออกจังซี่แม่เพชรสิฟันไปเลย327เลขล่าง03 คือฟันอัน099เลขล่าง65สูตรมันเออนี่แหละมันเข้ามาแล้วมันว่าเป็นอัน872พอมันออกสูตร872สูตรพี่สูตรน้องยายเพชรกระจัดใส่แล้วนี่แล้วก็85แล้วนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวที่แรกมันนั่น658 นี่รอบนี่58มันบ่ออกมันจะออกเป็นตัวกลับ85ก็คือเก่าเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
327นี่มันเป็น72มาและพอเอองวดก่อนอยู่227ต้นก็เป็น72นี่มาอยู่นี่เลขมันจะเป็นตะหลัก10เฮาเฮ็ดไว้ท้ายเกตจังซี่มันจะเป็นหลัก10ทันทียามได้ก็สร้างข่อยซ่อมเบิ่งถ้าท้ายล่างเก่าเด้
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าท้ายล่าง5นี่คือ903นี่3ก็อยู่คงที่คือเก่ามัน903อัน983นี่มันจะคงที่ รัฐบาลไทยวันที่เท่าไหร่ละบาดเนี่ย
ที่หนึ่งครับ
วันที่หนึ่ง
โอ้มึงเจ้ามาอีตี
มา
เกียบว่ากำลังสิไปหน้าได้นี่
อืม
1 กรกฎา
วันที่ 1 กค
เอาพี่น้องมาเบิ่งไว้นำกัน
ปาดถือกล่างถือกบนถือกหลายกว่าจนสั่นเว้ย
ปาด
อาจารย์สั่น
อาจารย์สั้นได้หลายหลายได้ทั้งหมดทั้งราง
เอออาจารย์สั่น
อืม
อาจารย์สั่น ได้อันได้9,000บ่ได้ซื้อหลายได้ซื้อเหมือนเงิน1,200นี่ล่ะ
ค่ะ
โอ้ลงทุนบ่หลายตัวนี้
ว้ายไปซื้อจังหลายมันสิถูก
อืม
<laughs> ถูกมากไม่บ่ได้ว่าดีเด้อจ้าเอาสามตัวนี่ไปก่อน658
เอางวดนี้ขั้น
นี่ครับ
งวดนี้ขั้นแตกก็จะลืมค่าสมุดดินสอปากกาเด้อพี่น้องเฮาเอ้ย
เอามาลวดว่านี่ 100ตา
โอ้
55นี่สุด55นี่เก่งได้ 873นี่
โอ้
ค่ะ
เออ นี่873นี่
ค่ะ
มันก็ออก873บาทนี่เลขออก09เลขออก30ปั๊บก็สิเก่งได้
อืม
658ถ้ามันออกคือสูตรนี่มันก็สิออก658ทันทีถ้ามันออกคืออัน872เลขก็สิออก985เอาสองสูตรใส่กัน
ค่ะ ค่ะ
เออซ้ำนั่นล่ะสูตรมัน บ่ยาก
อืม
668เนี่ยคันออกคือ272ก็บ่ต้องซื้อตัวอื่นซื้อ686ง่ายมาก
โอ้ 668เมื่อคืนออกเลข
ออกเลขเล่าวะ
โอ้อันโอ้ 678
<laughs> ออกอันเลขฮานอย
นี่คันออกคือ 903มันก็สิออก9อันสูตร903คือ678สูตร
อันนี้สุดสาม
ค่ะ
272คือ686สูตรนั่นคือ658แต่ว่าสิสลับใส่ตัวนี้มันบ่เป็น658มันสิเป็น985นี่ยิ่งไปเรื่อยนี่ยิ่งไปเรื่อยนี่
อืม
ค่ะ
ยิ่งไปเรื่อยเลขล่าง63วันนี้นี่ตัวจอได้นี่
985 โอ้ตัวจอตัวเด่นตัวเน้นตัวเน้นเลย
ตัวจอ ตัวเด่น
ค่ะ
แต่ว่าสู
โอ้ล่าง63
ตรที่อัน30ลบ6นี่มันได้24 2442เนี่ยแต่ว่ากันซื่อๆหรอกแต่มันบ่เคยออกน้ำกลนกันจักเทีย
โอ้เป็นตัวกัน
มันบ่เคยออกน้ำกลนจักเทียก็คือจังว่าข่อยเก็ดหนึ่งล่างเอา6ลบได้6 5ล่าง
โอ้
6 5ล่างนั่นเป็นอัน6
ครับ
5ล่างบาทเนี่ยเฮาอันเฮ็ดลบออกมาเป็น5 9ล่างมันบ่ออกมันออก9 9ล่างตอนนั้น
ค่ะ
นี่แหละ4224 แต่ว่าข่อยเน้นตัวนี้เลยนี่เอาปากกาแดง
โอ้ปากกาแดงเลย
ปากกาพ่อ
กระแดงแม่นะคะเนี่ย
ว่างไหม
นี่แหละตัวสีแดงๆล่ะแดงจึงครึ่งล่ะ นี่
โอ
คิด้ว่ามันสิเป็นท้ายสามอยู่เลขหลักสิบข่อยถือได้บางหันหลักสิบข่อยเจ็ดเนาะ
หางเดียว ครับแม่นครับ
เลขท้ายศูนย์อีกพร้อมตามสูตรมันนี่
ค่ะ
ถือมา
โอ้แสดงว่าตัวเน้น985
หลาย จ้ะ985 นี่สูตรนี่สูตรนี่ก็เน้นคือกัน
โอ้
แต่ว่าสูตรเก่าแต่ถ้ามันมาใหม่ยามวงก็คือตัวนี้จ้านี่สูตรใหม่ยามวงนี่985นี่
อืมครับ แต่ว่าส่วนบนนั่นสองตัวซ้อยเอาอันบ่ครับ
เอาก็ซื้อ5885 6886 7887 ข้อยก็ซื้อได้แล้วข้อยกั้นใจซื้อเลข72 ก็มันสิบ่ออกดอก
เออ โอ้พี่น้องฟังเอาครับ อืม เนาะแม่นอยู่โอ้ยมันก็ตัวเก่า
ข้อยก็กั้นใจซื้อเอาเพราะว่ามันเก่งได้นะ
ค่ะ
เอาดอลลาร์บ่แม่เพชรยังบ่ลืมเด้เอาแม่เพชรเลขมันออกแล้ว7227เจ้าคือโอ้ยจักสิวางได้ดอลลาร์แม่เพชรเก่งได้จังซี่ว่าซั่นดอลลาร์เอาได้จังได๋ก็เอาไปจังซั่นก็เลยว่าจังซี่
ครับ
ค่ะ
บาทเบิ่งเลขล่างบาทเลขล่างหลายแต่ว่ามันก็มีตัวฟันอยู่ ตัวฟันสูตรของเลขล่างงวดก่อนที่มันออก09ล่าง ฟันไปนี่ก็43ล่างตัวหนึงงวดนี่ เดี๋ยวเขาสิเฮ็ดใจให้เบิ่งล่างก็สีแดงเนาะพอเนาะ
ครับ
สีแดง78นี่ล่าง78 73ซุ่มนี่ล่างเด้อ
ตัวกันบ่ครับมัน
เดี๋ยวค่อยเขียนไว้ก่อน43
เพราะว่าตัวเน้นคือ63แล้ว
42นี่แหละเอาสอง นี่แหละกัน63แน่นอน
อืมครับครับตัวกัน
จ้ะกันเท่านี้แหละ
คือ 63คือ
มันหลายตัว นี่กันล่าง
อืม กันล่างตัวกันตัวรอง
ค่ะ บาทอีกสูตรหนึ่งฟันไป ฟันจ่อๆไปเนี่ยคือ สูตรของมันนั่น349 943เพราะมัน349ส่วนมากมันมักจะเป็น43ล่าง นี่ที่ติดกันไปขอติดไปก่อนนี่มันเพราะว่าเลขตัวนี้กับตัวนี้มันจะเป็นคู่กันไปคือกันกับอันที่ว่าอัน237นี่กับอัน237มันจะเป็นคู่กันกับอัน908นี่เนาะตัวเนาะ
ครับ
มันออก272นี่มันออก272ในล่าง09นั่นละนี่ละ หมดละ นี่ละ
เอาครับขอบคุณหลายๆครับผม
นี่ละพอ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ค่ะแม่ขอบคุณ
นี่จ้า
ครับ
ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวขีดสรุปให้
เจ้า
ขอบคุณ
FC ท้าย
สรุปเลย
ที่แบ่งปันแนวทางค่ะแม่
คลิปเอา
ฟันไปเลย985เรียกล่าง 63ข่อยื
อ ม
เจ้าจะเอาตัวเดียวบนบ่ เก้าตัวเดียวบนนี่
ครับ เอาบนตัวเดียวแคนๆ
8 8เด่น8รอง5บางหันเด่น7รอง2
อืม เออเลขวิ่งยังบ่เขียนให้ตัวครับนี่
อ๋อเลขวิ่ง
เลขวิ่ง วิ่งมันจะมาตามสูตรของมันมา มันจะมา
วิ่งบน
6มึงเด้อ6 5 8นี่แหละแต่ว่าเฮานี่ตัวนี้นี่
โอ้
วิ่งเน้น
เน้นที่ 8
เน้นที่8นี่อันตัวนี้ร่องเด้อจ้านี่
ครับหา
ตัวนี้เด่นเลยนี่
ตัวร่องโอ้ครับครับบัตรล่าง
เด่น 8 ล่าง
ล่าง3กับ 6เลยครับ
3ค่ะ
โอ้ล่างให้3
ล่าง3 บักสีแดงมา
ครับ
ล่าง3 มันสิเข้าให้บ่ล่ะหึ เขาบ่เข้าสร้างอะเนาะเฮาก็เฮ็ดไปตามสูตร
<laughs> ครับ เฮ็ดเอาตามสูตรครับ
ล่างสามนี่ตามปกติท้ายสาม
ครับ
อืม
มันจะเข้าให้เฮาบ่
ค่ะ
แต่ว่าเลขสูตรนี่เขามาถูกเด้ตอนนั้นแม่เพชรเฮ็ดได้อัน59กับ92นั่นเด่นเก้าท้ายเก้าเลขออก99
ครับ
บาท09กับเข้า09รอบนี้ก็ศูนย์กับท้ายศูนย์นี่รอบที่สามนี่ท้ายสามฟันไป63กับ43เลยนี่
3 4 3
อืม
43ตัวมักแห้งเด้อตัวมักแห้ง43ก็แม่นอยู่ แต่วันสิแม่นบ่แต่ว่าถ้าออกคือจังอัน09ล่างซุมมื้อนี้ก็จะซื้อ73กับ78นี่ นี่ฟันไปเลยนี่สองคูณก็มักคือกันเด้แต่ว่า 2442คือสิบ่ออกดอกแต่ว่าก็ต้องเอาไปนำ
อันนี้ล่างเนาะ ครับตัวกันละตก ไปน้ำตัวกันล่าง
บัดเทียมันออก
ครับ
เห็นว่า72ว่าสิตัดทิ่มเข้าป่าแล้วเด้โอ้ยเอาเขียนไปโหลดมันถึงมากนั่นสิว่าซั่นเอาคือกันแล้วก็227ตัดออกนี่อีพอ
นะครับ อืม อ่ะ
อ่ะ
เอาแคปหน้าจอหน้าจอเลยค่ะ
แคปหน้าจอเด้อค่ะเดินตามนั่นล่ะค่ะ นี่ ถ้ามันออกเหมือนเดิมก็ 985เลขล่าง63ลดแล้ว
หน้าจอเลย
เอาแม่รู้ว่าไปทางนี้ของผมมันบ่เห็น เดี๋ยวผมมีอ่านเอาละครับ
อ่านเอาโลดตู
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมเขียนนั้นไหม เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผมแนวทางของแม่เพชรเงินล้าน ก็ฟังในคลิป แม่เพชรเพิ่นก็บรรยายให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา ขอให้โชคๆกันมาเรื่อยๆแห่งสุขสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรคนเดิม คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม